ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้มี scoopy ตัวก่อน All New 2018 2019 นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ลูกค้าบอกว่าขับมาอยู่ดีๆก็ บิดไม่ออกเลยนะครับ สตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าบิดไม่ไปนะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาก็อย่างสภาพที่เห็นเลยนะครับ นี่ รถอยู่ที่ 50,000 กว่าโลนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสายพานเลย ผมได้ทำการสอบถามลูกค้าแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสายพานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีถอด มีเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แต่ผมจะเอาแบบง่ายๆนะครับ ใครมีแบบ บล็อกไฟฟ้านี่ง่ายเลยนะครับ บล็อกไฟฟ้าลูกบล็อกเบอร์8ลูกบล็อกเบอร์19ลูกบล็อกเบอร์22สำหรับ Honda จะเป็น 19 10 22 แล้วก็เบอร์8นะครับ มาถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกรถให้สูงก่อนนะครับ นะครับ ผมยกรถให้สูงขึ้นจากพื้นแล้วนะครับ จะได้ทำการถอดประกอบง่ายๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสังเกตดูตรง ปลายข้อเหวี่ยง จะมีจุดไข่ปลาก็คือ mark นะครับ มีไว้ทำไม มีไว้เผื่อถ้าเราขูดชามไล่เม็ดเอาไว้ตั้ง mark นะครับ แต่ถ้า ชามเดิมตั้งได้ไหมได้นะครับ เดี๋ยวตั้งยังไงมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดเลยนะครับ ให้เห็นกันแบบจะๆกันไปเลยทำ ถ่ายเองนะครับทำเองด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมต้องจับนิดนึงแป๊บนึงนะครับ ผมเอาออกแล้วนะครับ มันต้องใช้มือประคอง นี่นะครับ เห็นไหมครับ เศษคราบ ฝุ่นผ้าคลัตช์นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ล้างน้ำแฟบนะครับ แล้วก็เป่าให้สะอาด ส่วนพวกฝุ่นข้างในนี้ก็ใช้หัวเป่าลมเป่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชามหน้า ง่ายๆเลย ทำเองได้นะครับ ถ้ามีบล็อกไฟฟ้าอย่างนี้สบายเลย สะดวกสบายเลยนะ โอ้สึกหมดแล้วนะครับ แผ่นเหล็กนี่ก็สึกหมดแล้วนะครับเนี่ย ดู โอ้ชามดูนะครับ ดูโอ้โหยางแผ่นสไลด์ดูนะครับ ใช้จนคุ้มนะครับยางแผ่นสไลด์โอ้โหไปหมดเลย เม็ดนะครับ แตกบี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดู ประกอบยังไงนะครับโอ้ตรงนี้ซีลข้อเหวี่ยงก็ใกล้จะรั่วแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอประกอบซีลก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบ ชุดชามยังไงนะครับ มาดูนะครับก่อนเราจะประกอบทุกครั้ง นี่ หากระดาษทรายหยาบๆนะครับถูตรงนี้ถูผ้าคัดก่อนนะครับ ถูรอนะครับ ถูรอไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับถูเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ มันจะรื่นๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถูเสร็จก่อนนะ มาดูนะครับ โอ้เหมือนได้ผ้าคัดใหม่เลยนะครับ ขัด3ฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาประกอบ ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวรอประกอบใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเวลาใส่นะครับ นี่ ระวังสปริงตัวนี้หลุดหายด้วยนะมันจะมีสปริงอยู่นะครับ ตรงซีลนะครับให้ใส่ ถ้ามันแล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนนะครับแต่ผมชอบ ใส่แล้วก็หมุน หมุนเข้าอย่างนี้นะครับ นี่เห็นนะครับ ถ้าแบบบ้านๆก็ ใส่แล้วหมุนหมุนเสร็จปุ๊บแล้วก็ กด นี่ โอ้หลุดนะครับหลุด กดเลย กด กดกดเสร็จ นี่เคาะ นี่นะครับ เคาะเคาะเคาะเข้าให้จนสุดเลยนะครับมันก็จะมีบ่า ไว้ล็อกกิ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีร่องบ่าเอาไว้ใส่กิ๊บ เอาไว้ล็อกกิ๊บเห็นไหมครับนี่ผมเคาะแล้ว เคาะเลยนะครับเคาะเคาะรอบอย่างนี้เลยถ้ามี แป๊บเหล็ก ใส่ตรงกลางอย่างนี้เคาะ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 เข้าจะง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็หา ตัวทีอย่างเงี้ย เคาะอย่างนี้ เนี่ยค่อยๆเคาะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเข้าเลยนะครับ เวลาใส่ตัวนี้ กิ๊บใส่ยังไงนะครับใส่ให้เข้าข้างใดข้างหนึ่งก่อน แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้2มือประคองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม มันไม่ได้ ผม ต้องใส่ให้ติดก่อนนะครับ พี่วิง ใส่กิ๊บนี่โชว์ด้วย ใส่กิ๊บนี่โชว์ด้วย
ใส่ยากนะ
เอานั่นถือดิ เดี๋ยว ใส่ยังไงนะครับ ใส่กิ๊บอย่างนี้ ให้ใส่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน นะ เนี่ย ได้แล้วนะครับง่ายๆ เอาข้างใดข้างหนึ่งเข้าก่อนแล้วก็เอามืออีกมือหนึ่งดันแล้วก็คีบอย่างนี้ แล้วก็ คีบบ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 ีบแล้วก็กดให้ลงล็อกมันก็จะลงพอดีเลยนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ มาดูวิธีประกอบ ชุดข้างยังไงสายพานยังไงนะครับ นี่นะครับสายพานผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ แกะออกจากถุงก่อนนะครับ มาดูนะครับ ชามตัวนี้จะเป็น GFM นะครับ scoopy ตัวนี้จะเป็น GFM หรือจะใส่ของ KVB ก็ได้นะครับเม็ดก็ KVB นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเรียงเม็ดนะครับ ว่าเรียงยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครขูดชามไล่เม็ดเดี๋ยวผมจะสอนวิธีนี่นะครับเห็น mark ตรงนี้ ตรงนี้ไหมครับ ให้หันเข้าอย่างนี้หันออกงี้ อันนี้ให้ใส่เบา2 เม็ดนี้เบานะครับ อันนี้กลาง ก็สมมุติอันนี้เราไล่7เนาะนี่ก็7คู่7อันนี้ก็ใส่9 12คู่12คู่7คู่9คู่12เอาง่ายๆก็คือต้นกลางปลาย นะครับ แต่นี่ก็คือเม็ดเดิมน้ำหนักเดิมๆไม่ต้องไล่แต่ว่าจะใส่ตรง mark ได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมจะ เรียงเม็ดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี การใส่ mark ยังไงนะครับ ถอดเปลี่ยนทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนยางแผ่นสไลด์ด้วยนะครับ ใส่เลย ถอดเปลี่ยนทุกครั้งอย่าลืมนะครับ ถอดเปลี่ยนยางแผ่นสไลด์ด้วยนะครับ นี่แหละครับข้อควรระวังมี3ตัวนะครับยางแผ่นสไลด์จะมาเป็นชุดนะครับของ Honda นะครับแต่ถ้าเป็นของพวก Yamaha จะมาทีละตัวนะครับขายทีละตัวแต่ถ้าของ Honda จะมารวมแยกเป็น3ตัวเลยนะครับเป็นชุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่อันนี้ก่อนนะครับ <coughs> มาดูนะครับ <coughs> ถ้าเราจะสมมุติเราขูดชามได้เม็ดนะครับเม็ดเบาเรา mark ไว้เลยตรงนี้คือ mark ไว้เลยตรงนี้ ตรงนี้ mark ไว้เลยนะครับ นี่นะครับ mark ไว้เลย ประกบเข้าไป ประกบแผ่นสไลด์ หงายแล้วก็จำด้วยนะครับนี่เรา mark ไว้เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ mark ไว้ ประกอบยังไง ผมบอกไว้แล้วนะครับ สังเกตดูจุดไข่ปลา เห็นไหมครับ ตรงนี้ ให้ใส่เข้าไปแบบนี้เลย เห็นไหมครับตรงจุดไข่ปลา เนี่ย นี่นะครับ เห็นนะ ให้ตรงจุดไข่ปลาเลยนะครับใส่เข้าไป เนี่ยถ้าไล่เม็ดนะครับ ถามว่าชามเดิม จะ mark ได้ไหมได้นะครับ โอ้แต่มือเปื้อนนิดนึงนะครับพยายามอย่าให้เปื้อนนะครับ พยายามอย่าให้ชามเปื้อนนะครับอย่าให้มีคราบน้ำมันติดเลยเด็ดขาดนะครับแต่นี่ผมสาธิตไว้เฉยๆนะครับ ประกบสายพานยังไงนะครับเนี่ย เอาตัวหนังสือหันเข้ากับเครื่องเลยนะครับ ใส่เข้าไป ถ้าจะให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ให้บีบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม บีบเข้าไปเลย
หายไปตัวเองก็เอาหัว
แล้วก็ยัดเข้าไป เห็นไหมครับ บีบเข้าไปเลยยัดเข้าไปนะครับ นี่นะครับประกบไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ระวังอย่าให้ตัว mark ที่เรา mark ไว้นะครับเคลื่อนนะครับ ประคองไว้นะครับใช้มือสองข้างประคองไว้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ถ้าจะให้ดีนะครับ ล้าง ทำความสะอาดก่อนนะครับนี่ ก็ประกบเข้าไปเลยเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากมีอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้า ใครมีวิธีแนะนำดีๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ